ไล่มาเลยพวกเรา ครอบครัวไฮโซเนี้ยมันกำลังจะเข้ามากว้านซื้อที่ดินพวกเราทำรีสอร์ท
พวกแกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ อย่ามาบุกรุกที่ทำกินของพวกฉัน
พวกคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่คิดจะทำแบบนั้นสักหน่อย
อย่ามาโกหก ฉันสืบมาแล้วว่าพวกแกเป็นเจ้าของบริษัทกว้านซื้อที่ดิน ใช้วิธีกดราคาทำให้ชาวบ้านเขาไม่มีที่ทำกินเนี่ย
นี่คุณได้ยินมาจากไหน มั่วหรือเปล่า
ฉันได้ยินมากับหูว่าพวกแกหลอกพ่อฉันให้ขายที่ดินราคาถูกๆ เพื่อที่จะเอาไปสร้างรีสอร์ทใช่ไหมล่ะ
ปุ้ย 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 พี่กันของแกกลับมาจากกรุงเทพแล้วนะ
จริงเหรอแม่
ก็จริงสิวะ
หนูไปก่อนนะแม่
ไปเร็วๆ
พี่กัน
ไอ้ลูกคนนี้ป้าผู้ชายเหมือนแม่ตอนสาวๆเลยแต่ก็อย่างว่าแหละนะ ถ้าไม่แรดอ่ะก็ไม่ได้พ่อมันมาหรอก
พี่กัน พี่กัน
ปุ้ย เห็นผู้ชายน่ะจะวิ่งเข้าหาแบบนี้ไม่ได้นะ เราอะไม่ใช่เด็กๆแล้ว เดี๋ยวเขารู้หมดว่าแม่สอนมาดี
น้าน้องสวัสดีครับ ว่าไงน้องสาวพี่โตขึ้นเยอะเลยนะใกล้เรียนจบแล้วสิ
เพิ่งปิดเทอมเลยเนี่ย น้องเรียนได้เกรด A ทุกตัวเลยนะ ยกเว้นภาษาอังกฤษ
มากันพอดีเลย เดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จัก นี่ พึ่งแฟนพี่เอง
สวัสดีค่ะ นี่พี่การมีแฟนแล้วเหรอ ไหนตอนน้องอยู่บ้านสองอ่ะ พี่การสัญญาว่าโตขึ้นจะเป็นแฟนกับน้องไง
เด็กน้อยเอ้ย ยังงองแงอยู่แบบเนี้ยใครเขาจะเอาเป็นแฟนกันล่ะ
กันก็รู้ว่าน้องไม่ชอบใครหรอกชอบแต่กัน แต่ดันผิดสัญญาไปมีแฟนซะก่อน
แกเนี่ยนะหน่องแทนที่จะสอนลูกดี
ก็ตอนปุ้ยเป็นเด็กอ่ะ ป้านกก็บอกเองไม่ใช่หรอว่าจะให้ปุ้ยมาเป็นลูกสาวป้านกอีกคนอ่ะ
ๆฉันก็เอ็นดูแกเหมือนลูกเหมือนหลานแม่แกก็เพื่อนฉันไม่ล่ะ
ปุ้ยกับน้องพี่เหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเรียนจบมีแฟนก็ลืมพี่ไปเอง แล้วนี่คิดไว้หรือยังว่าจะทำงานอะไร
น้องอยากเป็นแอร์ค่ะ อยากอยู่บนเครื่องบิน แต่น้องไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
เนี่ยแฟนพี่จบมาจากอังกฤษเลยนะ ให้เขาสอนให้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
โอ้จบเมืองนอกเหรอ แสดงว่าบ้านรวยสินะ
บ้านพึ่งเขาเป็นเจ้าของอสังหาใหญ่ที่สุดในภาคใต้เลยนะครับ
ถึงว่าหน้าตาผิวพรรณดูไฮโซเชีย นก แกนี่โชคดีนะ ได้ลูกสะใภ้รวยรวย
ไฮโซขนาดเนี้ย จะมาอยู่บ้านนอกได้เหรอ นี่ ของโปรดพี่กันเลยนะ มีทั้งส้มตำปลาดุกแล้วก็ลาบหมู หนูเป็นคนทำเองด้วย
โอ้ยน่าอร่อยจัง จะกินให้เกลี้ยงเลย
ว่าแต่คนกรุงจะกินอาหารพวกนี้เป็นเหรอ
อาหารพวกเนี้ยของโปรดพึ่งเขาแหละ
ที่บ้านมีแม่ครัวที่ถนัดทำอาหารพวกนี้ค่ะ ของโปรดของทั้งบ้านเลย อุ๊ยน้ำส้มตำปลาร้าขอชิมหน่อยนะคะ
มามารีบกินกันเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันพึ่งเขานะครับ
ไม่รู้ป่านนี้ป้านกพี่กันเขาทำอะไรอยู่นะแม่
นั่นน่ะสิ
ป้านก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไข่มดแดงที่ต้นมะม่วงหลังบ้านค่ะ หนูไปแหย่มาให้เองเลยนะ พี่กันเขาชอบ แล้วพี่กันไปไหนอะป้ายังนอนไม่ตื่นหรอ
แล้วนี่หนูนอนได้เหรอ บ้านก็ไม่มีแอร์ เตียงก็ไม่นุ่ม
นอนได้ค่ะ ที่นี่อากาศดีมากเลย ไม่เหมือนในกรุงเทพ หนูคิดแล้วก็อยากจะสร้างบ้านไว้ที่นี่สักหลัง
นี่พี่การอ่ะ จะลงเอยกับสาวไฮโซนั่นจริงๆเหรอแม่
แม่ว่าผู้ดีแบบนั้นน่ะ อยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอก
แม่ไม่ได้ยินเหรอ ที่เขาบอกเมื่อกี้อะว่าจะปลูกบ้านที่นี่ อีกไม่นานก็คงแต่งงานกันแหละ
โอ้ลูก ถึงเขาไม่อยู่ก็อยู่ได้ไม่นานหรอก ปุ้ยก็รู้ว่าบ้านกันเขาทำไร่ทำนา ไม่มีทางมาเหยียบคนแบบ
น้าหน่องน้องปุ้ยวันนี้มาหว่านข้าวเหมือนกันเหรอ
อ๋อ ป้ามานั่งเล่นเฉยๆน่ะ แล้วกันกับแฟนไปไหนกันมาล่ะ
เขาคงจะไปถ่ายรูปแชะแชะเอาไว้อวดอะแม่ว่ามาใช้ชีวิตติดดิน
ผมพาพึ่งไปหว่านข้าวในนามาครับ พึ่งเก่งมากหว่านข้าวไม่รอผมเลย
ใช่ค่ะ สนุกมากเลย นี่ก็รอกันพาไปจับกบตอนค่ำไม่ไหวแล้ว
เออ กันมาพอดีเลย เนี่ยปั๊มน้ำที่ทุ่งนาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปั๊มน้ำไม่ขึ้น ไปช่วยดูให้หน่อยสิ
ได้ครับนะ เดี๋ยวพึ่งอยู่ที่นี่กับปุ้ยไปก่อนนะ เดี๋ยวกันมา ไปครับน้าหน่อง
อะไรอะไร เอาขนมมาล่อเหรอ หนูโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็ก
หืม ช็อกโกแลตเนี่ยหอมหวานมากเลยนะ ถ้าไม่ได้กินอ่ะคงเสียดายแย่ อุ๊ย กินเพลินจนจะหมดแล้วอ่ะ เหลือแค่นิดเดียวกินให้หมดเลยดีกว่า อืม เป็นไงอร่อยไหม
ก็งั้นๆอะ มีอีกไหม
ที่พี่ให้อ่ะก็หมดแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่พี่ขึ้นมา จะซื้อมาฝากให้ แล้วปุ้ยเอาอะไรอีกไหม
น้องอยากกินโดนัทเจ้าดังที่กรุงเทพอ่ะ เคยไปดูในเมืองแล้วเขาบอกไม่มี
ได้สิ เดี๋ยวพี่บอกแม่ให้ซื้อมาฝากละกัน
ซื้อให้น้องเหรอ น้องขอเยอะๆเลยนะ
ได้สิ ถ้าปุ้ยอยากเป็นแอร์ต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งนะรู้ไหม พี่ชายของพี่อะก็เป็นกัปตันอยู่บนเครื่องบินอะ
โอ้เก่งจังเลยอะแล้วพี่พึ่งอะเก่งแบบนี้ทำไมไม่ไปเป็นแอร์
พี่ไม่ค่อยถนัดงานบริการอะขืนพี่ไปเป็นแอร์แล้วถูกผู้โดยสารด่านะ พี่ร้องไห้ตายแน่เลย
ถ้าเป็นปุ้ยนะ ด่ามาปุ้ยต่อยให้เลย
ทำแบบนั้นไม่ได้นะ งานบริการลูกค้าต้องใจเย็น พี่รู้แล้วว่าปุ้ยอะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ก่อนเลย อ้าวแม่
พึ่งพี่ไปรับแม่กับพี่กิจมาแล้ว
สวัสดีจ้า เหนื่อยไหม เดินทางมาสไกลเชียว
บ้านคุณนกน่าอยู่นะคะ อากาศก็ดีด้วย
เป็นไงแม่เดินทางมาเหนื่อยไหม
โน่นถามคนขับนู่นบ่นหิวตลอดทางเลย
นี่พี่เกือบแอบกินขนมที่ฝากซื้อมาแล้วเนี่ย
ทำไมไปเสียมารยาทแบบนี้ล่ะ ขอโทษทีพี่น้องผมมันแก่นไปหน่อย
ก็พี่พึ่งบอกว่าซื้อมาให้น้องไม่ใช่เหรอ น้องอยากกินมานานแล้วนะ โดนัทยี่ห้อเนี้ย
ไปไปไปเข้าไปกินขนมกันดีกว่า พี่กันคะ เดี๋ยวฝากพาแม่กับพี่กิตไปพักผ่อนหน่อยนะ
การ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะทำไมไม่ไปหาเฟิร์นกับพ่อบ้างเลย
ผมกลับมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
แล้วนี่พาใครมาบ้านด้วยล่ะ เพื่อนที่ทำงานเหรอ
นี่พี่พึ่ง แฟนพี่การเขา พี่เฟิร์นอยู่แต่บ้านอะจะไปรู้ได้ไง ใครมาใครไป
พวกผู้ดีสินะ ไม่รู้ว่าจะมาหลอกคนแถวนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย แล้วนี่เฟิร์นมาที่บ้านพี่ทำไม มีธุระอะไรหรือเปล่า
ไปค่ะ เพิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆ เข้าบ้านกันก่อนดีกว่า ทางนี้ปล่อยให้เด็กๆเขาคุยกัน
มาหาพี่กันเนี่ยต้องมีธุระด้วยเหรอ ฉันก็เคยมานอนเนี่ยจำไม่ได้เลยไง
ปุ้ย เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นทุ่งนากันไหมอากาศกำลังดีเลย
ทำมาเป็นอยากไปชมไร่ชมนา แต่เอาเข้าจริงเนี่ย เดินเท้าแทบไม่ติดดิน
นี่ พี่พึ่งไม่ใช่พี่เฟิร์นนะ พี่อ่ะเป็นคนที่นี่แท้ๆแต่ทำตัวสูงกว่าคนอื่น
เน่นางเด็กไม่มีมารยาท ฉันแก่กว่าแกตั้งกี่ปี แกมาด่าฉันฉอดๆแบบนี้ได้ยังไง
พี่นั่นแหละไม่มีมารยาท พี่เป็นคนทิ้งพี่กันไปแท้ๆจะกลับมาอีกทำไมเนี่ย
พอหยุดหยุดเฟิร์นกลับบ้านไปได้ละ
เออ กลับแน่ แต่ฉันจะมาอีก รู้ไว้ด้วย ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกผู้ดีอ่ะเข้ามาเหยียบย่ำในหมู่บ้านฉันหรอก แล้วฉันก็จะเอากันคืน
ตรงนี้ถึงตรงโน้น ไปเรื่อยๆยาวโน่นเลยโน่น
จ้ะ ตกลงราคาตามนี้นะคะกำนันเดี๋ยวฉันขอดูที่อีกทีหนึ่งแล้วค่อยคุยกันเรื่องสัญญา
ครับคุณนาย
ขุดคลองเพิ่มสักหน่อยแล้วทำรีสอร์ทไปหลังๆน่าสนเนาะแม่
ทำรีสอร์ทก็ดีนะครับ
ไม่รู้ว่าคราวที่แล้วอ่ะพี่กิจเขาจะชอบยำไข่มดแดงหนูหรือเปล่าแม่
น่าจะชอบนะ
ไล่มาเลยพวกเรา ครอบครัวไฮโซเนี้ยมันกำลังจะเข้ามากว้านซื้อที่ดินพวกเราทำรีสอร์ท
พวกแกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ อย่ามาบุกรุกที่ทำกินของพวกฉัน
พวกคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่คิดจะทำแบบนั้นสักหน่อย
อย่ามาโกหก ฉันสืบมาแล้วว่าพวกแกเป็นเจ้าของบริษัทกว้านซื้อที่ดิน ใช้วิธีกดราคาทำให้ชาวบ้านเขาไม่มีที่ทำกินเนี่ย
นี่คุณได้ยินมาจากไหนมั่วหรือเปล่า
ฉันได้ยินมากับหูว่าพวกแกหลอกพ่อฉันให้ขายที่ดินราคาถูกๆ เพื่อที่จะเอาไปสร้างรีสอร์ทใช่ไหมล่ะ
ใจเย็นก่อนนะเฟิร์น น่าจะเข้าใจอะไรผิดกันแล้วล่ะ
แกไม่ต้องมาพูดเลย แกเป็นพวกเดียวกับมันใช่ไหมล่ะ ที่พาไอ้พวกนี้เข้ามา
เรื่องที่ดินของพ่อเธอฉันไม่ได้บังคับนะ พ่อเธอมาขายฉันเอง
ไม่จริง ป้าเพิ่งมาถึงที่นี่เมื่อวานเอง แล้วพ่อฉันจะไปขายที่ดินให้ป้าได้ยังไง ถ้าพวกป้าไม่มาข่มขู่อะ
ไม่ใช่แล้วเฟิร์น ลุงกำนันอ่ะเขาเอาที่ดินไปจำนองกับแม่พึ่งจริง
พี่กันเข้าข้างมันนะสิ มันให้เงินพี่กันเท่าไหร่ล่ะ พี่กันถึงได้ทรยศหมู่บ้านเราอะ
ใช่
จริง
แม่
เชื่อเขาเถอะลูก กันก็พูดความจริง ฝากดูหน่อยนะ
ๆ ผมว่าลุงลองคิดดีๆก่อนนะครับ
ลุงคิดดีแล้ว
แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ตั้งหลายไร่
เอาหน้าช่วยหน่อยเพื่อเฟิร์นมัน
งั้นได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เฟิร์นคงไม่รู้เลยสินะ ว่าพ่อเฟิร์นอ่ะเขาไปหาเงินมาให้เฟิร์นลงทุนจากไหนอ่ะ
พ่อ แล้วทำไมพ่อไม่บอกเรื่องนี้กับหนูอ่ะ หนูคิดว่าพ่อเอาเงินเก็บมาให้หนูซะอีก
เพราะแกไม่สนใจอะไรมากกว่า ดีนะที่คุณนายเข้าใจดี ให้ราคามากกว่าที่จำนองไว้
ฉันเห็นว่ากำนันเขาเดือดร้อน ฉันก็ช่วยเต็มที่ แล้วจะมาว่าฉันไล่ที่ได้ยังไง
งั้นเรื่องที่เฟิร์นพูดก็ไม่เป็นความจริงนะสิแล้วจะมาหาคุณนายเขากว้านซื้อที่ได้ยังไง
ขอโทษด้วยนะ ที่ลูกฉันทำตัววุ่นวาย ไปเฟิร์น กลับบ้านไปหาที่อยู่ใหม่กัน
แม่คะ เราให้พวกเขาอยู่ที่เดิมกันก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่าที่ตรงนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว นะคะแม่ลุงกำนันเขาก็แก่แล้วอ่ะจะให้ย้ายตอนนี้คงลำบากน่าดู
ก็ได้ ฉันให้เธอทำนาตรงนั้นต่อ เพื่อแลกกับค่าเช่าที่
ขอบคุณมากนะครับคุณนาย
ขอบคุณนะคะ แล้วหนูก็ขอโทษด้วยค่ะ ที่ทำให้วุ่นวาย ขอบคุณเธอมากนะ ที่ช่วยฉันกับพ่อไว้อะ
พี่กีดพี่เป็นนักบินจริงๆหรอ แล้วบรรยากาศด้านบนอ่ะมันน่ากลัวหรือเปล่า
มันก็ไม่น่ากลัวนะ แต่ถ้าคนกลัวความสูงเนี่ยอาจจะไม่ชอบ และเราล่ะกลัวความสูงหรือเปล่า
ก็ไม่กลัวนะ ตอนเด็กๆอ่ะหนูยังปีนต้นสะเดาไปเก็บยอดไปให้แม่จิ้มน้ำพริกอยู่เลย
และตกลงเรากลัวอะไรบ้างเนี่ยฮะ
กลัวหนุ่มกรุงเทพจะหลอกเอาอ่ะ
ที่นี่บรรยากาศดีจังเลยค่ะ พึ่งชอบ
กันก็ชอบ แล้วก็ชอบที่มีผึ้งอยู่ด้วย เออ ที่บ้านผึ้งมาพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีเลย เราจะได้คุยเรื่องงานแต่งงานของเรา
งั้นพึ่งขอเป็นธีมลูกทุ่งนะ นั่งโต๊ะฟังแทนโต๊ะจีน แล้วก็เสิร์ฟส้มตำแทนขาหมู แล้วก็ขอวงหมอลำด้วยนะ
งั้นอย่างนี้ของชำร่วยก็ต้องเป็นกระติบข้าวเหนียวแล้วนะ
โอเคค่ะ